สวัสดีค่ะ มาดาวแล้วนะคะ ดาวจริงๆแล้วนะคะดาวไม่จริงใจไม่จริงโจ้นะ ทุกคนอันนี้ขออภัยนะคะ อันเนี้ยไม่ได้อันนี้นะคะแต่ว่าได้50นะคะ จากการวิน ถือว่าไม่ประทับใจอันเนี้ย นะคะเดี๋ยววันนี้มาแก้มืออันนี้นะ ถ้าใครจะไปวินแค่5ตัวไปอย่างนี้นะคะ หนู เติมอันนี้ใส่มันมาจากอะไร อยู่ในใจอยู่ในใจเลข4เจาะ1 2 3ไปเลยนะคะ36อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ36อยู่ตรงนี้แล้วนะคะเราจะไม่เจาะนะคะ ยังไงรูด3ก็ได้อยู่แล้วนะคะ3 เด่น ถ้าไม่ไปก็ข้ามไปได้นะคะ เด่น นะคะ นี่แหละคือดาวแท้ๆเลยนะคะ ดาวแท้ๆ มาแก้มืออันนี้ 21 25 28 ทุกคนนะคะ ได้นะจ๊ะ ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายนะสำหรับดาวปกติกับดาว VIP นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ บ๊ายบาย